ลมเย็นดีดี เปปลูกร้อนมัน
บรรยากาศดีเลยเนี่ยนี่ถ่ายบรรยากาศหน่อยครับ
ไม่อย่างหรอกอันนี้มันหมักเป็นเข้าเนี่ยลุกไป
<laughs>
ลุก หยุดเลย
มีบัวน้ำดิ บัว เขาเอิ้นบัวอย่างนี้บัว
บัวแดงบัวนี่แหละจ้ะ
บัวแดง ทุ่งบัวแดงนะอ๋อ
บัวสายบัวแดงบ้านเขาเนี่ยแหละ
เป็ดไข่ เป็ดไข่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว
นี่หกตัวไข่มือละหาหน่วย
ไข่วันละสี่ห้าใบ <laughs> แค่นี้ก็คุ้มแล้ว
ได้ขายย้อนอยู่เด้
บ่
กินบ่ทัน
อืม
สองมือกับสิบหน่วย สิบหน่วยสี่สิบบาทอ่ะพี่ก็ว่าจะเอารถไอ้ไปโค้หลานมา
อืม
ดึงหญ้าดึงหยังให้ มันสไลด์มันมันเลิกแล้วมันสไลด์ลงนี่ แต่ว่าไข่มันหน่วยนะไอ้แดงมันหลาย
อืม เดี๋ยวก็ได้กินดอก มันลุมนี่เลยมันลุมเดี๋ยวก็ได้กิน
อันนี้ได้กินแล้วรอบนึงแล้วนี่
อ๋อ
ได้หมอบอกไง
<laughs>
ย่อยำยางเลย
บักฮงนี่คือบ่เฮ็ดดีๆนะ
แต่นี่ละหงายท่วม
คือ <laughs>
มันไปขายแต่โค้สองเดือนถึงอยู่ที่เดียว
บ่ อืม
นี่ก็จะได้เริ่มไปขายแล้ว
<laughs>
ไอ้ลูกน้องไปแทนมัน
เดี๋ยวจะเดินไปดูคอกเป็ด หมายังเห่าตามเห่าอยู่ครับ เดี๋ยวจะเอาแหนแดงครับ เจ้าของเผลอครับ แหนใบกล้วย เดี๋ยวจะไปห่อแหนแดง นี่ครับแหนแดงเพียบเลย ขึ้นตามธรรมชาติ ก็ จะลองเอาไปปลูกครับ มีช่องมัดไส้ มือเลอะเลย <laughs> ทำไง คุณนี่แหละ
โอเคให้เปิดน้ำพุตัวนี้
ก็เหงื่อชุ่มเลยครับเดิน ยังไม่ถึงรอบสวนเลยครับแดดร้อนครับ เหงื่อไหลเป็นน้ำเลย